สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูที่วิ่งใหม่ครับ เจ้าร้อยท่อครับนี่ เป็นงานปากบ่อครับ ทางค่อนข้างจะ หนืดน่าดูเลยครับ เสียเมฆเสียเมฆ นี่ครับ เมกาคันนี้น่าจะ 8E หรือเปล่า โอ้ฝาท้ายระเบิด สีสันฉูดฉาดมากเลยคันนี้โรบอคอปครับ ใช้ Mark 3 120 ครับ เทงานปากบ่อ4คันก็วนเลยครับไม่ต้องจอดรอ วนเอาเลย ขุดบ่อครับ ขุดบ่อในนา เดี๋ยวมาชมความแรงครับคันนี้น่าจะเครื่อง24หรือเปล่านี่24หรือ26 6HK นี่มันน่าจะ24นะครับ มาเพิ่งมาวันนี้วันแรกครับ พอดี ต้นสังกัด แมคโครเฟืองสวิงรูดครับเฟืองสวิงเตก เอา ดูความแรงครับ บึ๊บ กันชนโดนไหม โอ้ไม่โดนครับกันชนสูงอยู่นะ โอ้แรงจริงครับของมันเร็ว เดี๋ยวมาดูลำนี้ครับทีเด็ดทีเด็ด ถังน้ำมันเลดนะเนี่ย โอ้ทิฟฟี่ด้วยครับมีทิฟฟี่ด้วย โอ้ยดินเริ่มบวมแล้วครับ ไปยัง ฮะ ไม่อย่าว่าเลย <laughs> เอาอีกแล้วครับไม่กล้า เจ้าไม่กล้าสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวมาดูความแรงกันนี้ครับโอ้ยเห็นอย่างนี้แรงกันนะครับเนี่ย <coughs> ฟูโซฟูโซ ไอหลง ช่วงนี้ก็จะ เป็นรถเร่เลยครับเจ้าร้อยท่อ มองไหนมีงานกับไปมองนั้นครับมองไหน มองไหนขาดรถกับไปครับ เอาสกิดตูดไหม ดันดากครับโอ้ยเสียดากแล้วครับ โอ้โหโอ้ มีแผลแล้วครับ ได้แผลแล้วมาจาก SK 200 สกิดจงอางบุบเลยครับเบี้ยวเลย โอ้ย คือว่าพากันสับห้อย พากันวิ่งไม่สับรอยเลยครับดูแมคโครอุตส่าห์ สวิงมือไปฝั่งนู้นให้ ไปใส่ไม่ยอมถอยไปเลยครับ มาดูว่าจะออกได้หรือเปล่าครับจะเสียตูดไหม ไม่เป็นไรครับเรามีสโลเหลือง <laughs> ปากบ่อครับ200เที่ยว <laughs> เอา เหยียบหน่อยโอ้ยกันชนโอ้ย เสียวกันชนมากเลย วนกันเลยครับ ก็จอดรอ นิดหน่อยครับ สับรอยหน่อยลูกเป้ บางทีก็ การสับรอยนี่ก็มีผลดีผลเสียเหมือนกันนะครับ บางที ข้างล่างดินมัน ยังไงอะ ดินมันน่วมอะครับ สับไปดินมันก็บวม ทีนี้วิ่งไม่ได้ บางทีก็ ดินมันถ้าเป็นดินเหนียวอ่ะโอเคครับสับได้เลย แอร์ไม่เย็นเลยครับ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด เบิ้ลตัดเบิ้ง
มัดมือเลยเขาอ่ะ
ใส่ลองมึงเสียงมวนบ่ ฟ้าถ่ายบ่หนีบเลย
ที่ไปหาหมอ
โอ้โหไฟท้ายนี่ประสบการณ์เยอะเลยครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ กันไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันครับผม กับทีมงานนี่เสียพีครับทีมงานพ่อใหญ่พี พ่อใหญ่กัมพีเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ